คิดได้ไปเป็นพี่น้องครับ คิดได้ไปเป็นเด้อ พ้อกับบ่าวทิครับ บ่าวทิ อักษรธรรม ภาษาลาวบ่าวทิมื้อนี้ครับ บักมี่เด้อ บักมี่เพิ่นว่าสิมาสอนอักษรธรรมสอนภาษาลาวให้พี่น้องฟังครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิสอนหยังเด้อ บักมี่ บักมี่ บักมี่สอนภาษาหนึ่งครับ บักมี่สอนภาษา ไปฟังกันเลยครับ เอาคำแรกคำว่าหน่วยพี่น้องครับ คำว่าหน่วยเด้อ หน่วยหยังล่ะนี่ หน่วยบักมี่เนาะ หน่วยบักมี่ มื้อนี้บักมี่สิมาสอนอักษรธรรมภาษาลาวบ่าวทิครับ คำว่าหน่วยครับ ไปเบิ่งครับ มีตัวหยังแหน่เนาะ มีตัวหอพี่น้อง ตัวนอ ตัววอ แล้วก็ตัวยอเฟืองเนาะ อ่านว่าหน่วยครับ อักษรธรรมเป็นภาษา เอ่อ ที่ต้องหาครับ หาวรรณยุกต์ใส่เอาเนาะ อ่ะ ลองมาเบิ่งครับพี่น้อง ลองมาหัดเขียนเบิ่งเขียนแนวใดน้อ เอ่อ ลองเขียนเบิ่งตัวหอ ตัวนอ ตัววอ ตัวย่อเฟืองครับ เอาอีกจักเทื่อหนึ่งครับ ตัวหอ ตัวนอเฟือง ตัววอ แล้วก็ตัวย่อเฟืองพี่น้อง หน่วยครับ เอาคำต่อไปพี่น้องครับ เห็นบ่ครับนั่นเปียกกับเปลือก เปลือก เปลือกขนุน เปียกบักมี่ครับ เปียกบักมี่เด้อ มาเบิ่งว่ามีตัวหยังแหน่ครับ มีตัวป้อพี่น้อง อืม ตัวย่อเฟืองแทนสระเอีย แล้วก็ไม้สัตว์แทนกอไก่ อ่านว่าเปียกครับ เปียก เปียก หรือเปลือกในภาษาไทยภาษากลางเนาะ เอาพี่น้องลองหัดเขียนเบิ่ง ตัวป้อพี่น้อง ตัวย่อเฟืองแล้วก็ไม้สัตว์เด้อ อ่านว่าเปียกพี่น้อง เปียกหรือเปลือกนะครับ อ่านตามเสียงตามเสียงพูดเสียงเว้าเนาะ คำต่อไปพี่น้องครับ คำว่าเปียงครับพี่น้อง เปียง เปียงหรือชิ้นนะครับ ตัดบะหมี่เป็นเปียงเพิ่นว่า มีตัวอย่างแน่ล่ะ มีตัวป้อพี่น้อง มีตัวย่อเฟืองแทนสระเอียแล้วก็มีตัวงอเฟืองเทิงๆเด้อ ใส่ทางล่างมัน มันสิกลายกันก็เลยไปใส่เทิงๆครับ อ่านว่าเปียงครับ เปียงหรือชิ้นส่วนเนาะ เอาลองเขียนเบิ่งตัวป้อพี่น้อง ตัวย่อเฟือง แล้วก็ตัวงอเฟืองเทิงๆครับ อีกจักเทื่อหนึ่งตัวป้อ ตัวย่อ แล้วก็ตัวงอเฟือง เออ ตัวงอบ่งามปานใดเนาะ เอาทีนี้ลองมาคิด มาเขียนเป็นคำเป็นข้อความเบิ่งพี่น้อง อ่า กินแต่แซ่บแต่ผู้ใดนอนนั่นเนาะ อืม เอากิน เอาเข้าปากพี่น้อง อ่า กินเอาเข้าปาก คำว่าเอานี่พิเศษนะครับ มีตัวดอเนาะ แล้วก็ไม้กงครับ แล้วก็ไม้ก้าเนาะ ที่จริงมาสิอ่านว่าเด้าล่ะ แต่ในที่นี้เพิ่นนี่อ่านว่าเอาเนาะ กินเอาเข้าปากนะครับ ตรงเข่าก็มีไม้กงครับพี่น้อง ให้อ่านเป็นสระเอา บ่ให้อ่านเป็นสระโอ คือภาษาบาลีเนาะ เอาอันนี้กินเอาเข้าปากพี่น้อง หัดเขียนกันนะหัดเขียนเบิ่งตัวก้อไม้กิ ตัวนอเฟือง ตัวดอไม้กงไม้ก้า ไม้เก้ตัวขอไม้กงไม้ก้า ตัวป้อ ไม้ก้าเนาะ แล้วก็ ไม้สัตว์แทนกอไก่พี่น้อง เอา มีคำว่าเด้าคำว่าเข่านะครับต้องจำมันแตกต่างเนาะ เอาพี่น้องครับมื้อนี้ บักมี่สอนภาษาอักษรธรรมภาษาลาวบ่าวทิครับ ก็เป็นเทื่อที่หนึ่งเนาะ บักมี่ก็สิมาพ้อกับพี่น้องอีกจักเทื่อสองเทื่ออยู่ดอกเบิ่งก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามมาฮอดนี้ครับคิดได้ไปเป็นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวทินำนะครับขอบคุณหลายๆครับพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องครับอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนคิดได้ไปเป็น